สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะหยิบแวะเอาเป็นกระเป๋า bumbag นะครับ ก็คือเป็นกระเป๋าแบบคาดเอวคาดอกนะครับ เป็นใบเล็กของมูจิเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันคลายเหงาครับว่าใบนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่อะไรได้บ้างนะครับ กระเป๋าใบนี้ตอนที่ผมซื้อมาผมอาจจะจำราคาที่แน่นอนไม่ได้นะครับ คิดว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ไปจนถึง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เป็นใบที่มีจุดเด่นก็คือเขามีขนาดมินินะครับ มินิก็คือมีขนาดที่เล็กกว่าแบรนด์ปกติทั่วๆไปนะครับ ขนาดของเขาเนี่ยความกว้างนะครับ โดยประมาณที่ผมวัดคร่าวๆนะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก เซนติเมตร แล้วก็ความสูงของกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนติเมตรนะครับ ก็เป็น เป็นขนาดที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีขนาดเล็กกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ ส่วนความยาวของสายคาดเวลาที่เราปรับให้ยาวที่สุดใช้ในการคาดอกเนี่ยนะครับ ผมก็วัดจากด้านหนึ่งนะครับ ไปจนถึงอีกด้านหนึ่งเนี่ยรวมทั้งตัวกระเป๋าแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆให้กับเพื่อนๆนะครับ หลายคนก็มักจะถามเวลาที่ผมรีวิวของที่เป็นของมูจินะครับว่าจะสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ไหน เท่าที่ผมเช็คข้อมูลในปัจจุบันนะครับ เราสามารถที่จะสั่งซื้อผ่าน Line นะครับ โดยที่แอดเข้าไปที่ แอด นะครับ เอ่อ Central Official นะครับ คือสามารถที่จะสั่งซื้อใน Line ของ Central Official ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีของชิ้นนั้นหรือเปล่านะครับ มูจิเนี่ยบางครั้งเนี่ยของบางชิ้นนะครับ เป็นของในซีซั่นเก่าๆ เขาอาจจะเลยไม่มีสต็อกที่อยู่หน้าร้านนะครับ ใบนี้เนี่ยก็ซื้อมาค่อนข้างนานแล้วพอสมควรอาจจะแบบเกือบเกือบปีหรือประมาณหนึ่งปีประมาณนั้นนะครับ จริงๆก็คือเคยเป็นใบที่เคยทำรีวิวแบบรวมข้าวของสีดำไปแล้วนะครับ ก็หยิบเอามาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับ จุดเด่นแน่นอนว่าเขามีขนาดที่เล็กกว่าปกติทำให้เวลาที่เพื่อนๆที่ชอบใช้ในการคาดเอวนะครับ คือคาดกระเป๋าไว้ทางด้านหน้าหรือด้านข้างหรือด้านหลังเนี่ย เวลาที่เราลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความรู้สึกว่าสะดวกสบาย กระเป๋าคาดเอวนะครับ ถ้ามีขนาดที่ใหญ่มากเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยคาดไว้ที่เอวทางด้านหน้า แล้วเวลาที่ต้องนั่งทานกับข้าวหรือนั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะมีความรู้สึกว่าไม่สบาย แต่ใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค เพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีขนาดเล็กนะครับ นั้นจุดเด่นของเขาคือมีขนาดที่เล็กนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบามาก ก็เป็นไนลอนนะครับของมูจิ บริเวณกระเป๋านะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีซิปนะครับ มีซิปแค่อันเดียวเท่านั้นเองนะครับ ซิปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรูดง่ายนะครับ แล้วทางด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือน Quick Pocket นะครับ ก็เป็น character ของกระเป๋ามูจิเลย ให้เราสามารถที่จะล้วงมือเนี่ยเข้าไปหยิบของที่อยู่ทางด้านในได้นะครับ อย่างด้านในเนี่ยผมใส่เป็นกุญแจนะครับ เป็น card กับกุญแจนะครับ ใช้ใน ในการเปิดประตูเข้าออกที่พักนะครับ แล้วก็ความกว้างพื้นที่ของ Quick Pocket ที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยจะมีพื้นที่ที่เต็ม max นะครับ คือเราสามารถที่จะใส่ของเนี่ยได้จุค่อนข้างเยอะนะครับทางด้านหลัง แต่ว่ามีช่องให้เราล้วงมือเข้าไปอยู่แค่เพียงนิดเดียวเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็น character ของกระเป๋ามูจินะครับ ก็จะคล้ายๆกับกระเป๋าสะพายข้างที่ผมเคยรีวิวไปใบก่อนหน้านี้ที่มีขนาดใหญ่นะครับ แต่ใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็ก พอเปิดเข้ามานะครับ ก็จะมี pocket เดียวนะครับที่เป็น pocket ใหญ่ แล้วก็จะมีคล้ายๆกับเป็นช่องลับนะครับ เหมือนเป็น Secret Pocket นะครับ ที่มีขนาดที่กว้างมากนะครับ สามารถที่จะใส่กระเป๋าสตางค์ใส่อะไรลงไปได้ค่อนข้างจุพอสมควรนะครับ ก็มีเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยจะจุอะไรได้บ้างนะครับนี่ให้กล้องซูมนิดหนึ่งนะครับ สมมุติผมจะใส่เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ของมองเบลนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดเป็นมองบลองนะครับ มองมองเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆอันนี้เป็นของมองเบลเป็นของญี่ปุ่นนะครับ ใบนี้อยู่ที่ราคาแบบ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทนทานมากนะครับ เป็นเป็นกระเป๋าสตางค์สำหรับคนที่เขาวิ่ง trail คือเป็นคนที่แบบเหมือนวิ่งวิบากอะไรเงี้ย สามารถที่จะมีขนาดเล็กนะครับ พกพาง่ายนะครับ ขนาดแบบเท่าฝ่ามือ เพื่อนๆอาจจะใส่ไปในช่องที่เป็นเหมือนช่องลับทางด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในช่องทางด้านหลังแบบนี้ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น power bank นะครับ อันนี้เป็นแบบ super slim เลยครับ เป็นของ Maxell อันนี้ฝากซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะครับ ลูกค้าเนี่ยซื้อมาฝาก เขาจะมีสายชาร์จเนี่ยในตัว ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพกสายเคเบิลเพิ่มนะครับ ความจุอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับ slim มากนะครับ มีความบางนะครับ หาซื้อในเมืองไทยไม่ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวต่อไปที่ต้องมีในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก hand wash hand gel ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นของ American Standard ที่เขาแจกฟรีนะครับ ตอนนั้นผมไปเดินช่วงที่เขายังไม่ปิดห้างเนี่ย ก็เดินเข้า M Quartier แล้วเขาก็แจกนะครับ คือหอมมากนะครับ แล้วก็ texture ดีนะครับ ต้องชื่นชมเลยว่ามีการแจกด้วยนะครับ ของ American Standard แล้วก็เขาบอกว่ามีแอลกอฮอล์เปอร์เซ็นต์สูงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ อันนี้คือตามที่พนักงานเขาโฆษณาไว้เลยนะครับ อันนี้เขาก็แจกฟรีให้นะครับ แล้วก็อาจจะมีเป็นตัว AirPods นะครับ ซึ่ง AirPods เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะฮุกเอาไว้ทางด้านข้างของกระเป๋านะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเอาตัวฮุกที่เป็นลักษณะแบบนี้มาฮุก แล้วก็เกี่ยวกับทางด้านข้างของกระเป๋าก็ได้นะครับ ฮุกแบบนี้ผมแนะนำว่าให้ทุกบ้านเนี่ยควรที่จะมีติดเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่ามีประโยชน์มาก เวลาที่เราต้องการที่จะห้อยพวกหูฟังหรือว่ากระเป๋าใบเล็กนะครับ แล้วก็ควรจะเลือกของที่มีคุณภาพนิดหนึ่ง ไม่ควรจะเลือกของที่แบบ ราคาถูกจนเกินไป เพราะผมผมเคยมีอันที่แบบราคาย่อมเยาอะครับ แล้วปรากฏว่าสปริงเขาหลุดออกมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลือกของที่แข็งแรงทนทานนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยผมก็ใส่เข้าไปข้างในได้นะครับ หรืออาจจะเป็นเป็น hair jam นะครับ อันนี้เป็นของ Gatsby นะครับ อันนี้ก็คือเอามาใส่ให้ดู แต่ผมมาชอบ packaging อันนี้มากนะครับ คือดูเป็นผู้ชายมากครับ ดูเท่ดู cool แต่ว่าประสิทธิภาพในการโฮทรงผมเนี่ยก็จะไม่ได้ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็เป็นในลักษณะของ hair jam นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องพกร่มนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ร่มไป อันนี้เป็นร่มของ Waterfront นะครับ ซื้อที่ดองกีนะครับ ร่มเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาสูง น่าจะสักประมาณแบบ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ มีน้ำหนักที่เบามาก อาจจะแค่ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กแค่พอใช้นะครับ ไม่ได้มีความทนทานหรือว่ามีขนาดที่ใหญ่ ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในกระเป๋าใบนี้ได้นะครับ ผมก็มาใส่คร่าวๆ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าจิ๋วขนาดนี้เนี่ยใส่อะไรได้บ้าง แต่ว่าถ้าเราใส่ร่มเข้าไปเนี่ย เวลาที่จะเปิดใช้ข้าวของต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สะดวกมากนะครับ นี่ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้สำหรับบริเวณสายของเขานะครับ นี่คือเขาสามารถที่จะเปิดเนี่ยครับ มีตัวล็อกตรงนี้เป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรง แล้วก็ทนทานพอสมควรนะครับ เรียกว่าไม่แพ้กุชชี่เลยนะครับเนี่ยสปริงต่างๆเนี่ยถือว่าแน่นแน่นหนามาก แล้วก็สามารถที่จะปรับสายเนี่ยได้ทั้งสองข้างทั้งขวาและซ้ายนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวยางยืดอย่างนี้นะครับ ในการที่จะล็อกสายของเราเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะปรับสายได้ทั้งซ้ายและขวาก็สะดวกนะครับ ในการที่จะปรับให้เข้ากับเวลาที่เราคาดอกหรือว่าเราคาดเอวนะครับ ก็สะดวกมากนะครับตรงนี้ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกระเป๋า bumbag นะครับ ใบที่แนะนำนะ เพราะว่ามีขนาดที่เล็กนะครับ อันนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่อยากจะได้กระเป๋า bumbag ใบใหญ่ แล้วก็สามารถที่จะจุของได้พอสมควร อย่างร่มเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ได้ใช้ก็ไม่จำเป็นนะครับ อย่าง hair jam เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ไม่จำเป็น เราอาจจะใช้เป็นถุงช้อปปิ้งนะครับ เป็น shopping bag เนี่ยใส่เข้าไปแทนก็ได้นะครับ เวลาที่เราไป เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าไปซื้อกับข้าวในช่วงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในกระเป๋าใบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันเนี้ยก็เป็นฟังก์ชันคร่าวๆของกระเป๋า bumbag ของมูจินะครับ ที่สำคัญครับก็เป็นสีดำนะ ก็สามารถที่จะเข้ากับนาฬิกาประจำทีมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วได้นะครับ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาของ Casio นะครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้จะแปะลิงก์เอาไว้ให้เช่นเดียวกันสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ อันนี้อยู่ที่ราคาประมาณแบบ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็จริงๆมันจะมีเป็นโค้ดลับประจำกลุ่มของ MARTINPHU ด้วยนะครับ นี่ คือทุกอย่างเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าเซ็ตกันได้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง ถามว่ากระเป๋าที่เป็นแบบ bumbag เนี่ยถ้าเป็นแบรนด์เนมนะใบที่ผมอยากได้จริงๆเนี่ยเป็นของ Ferragamo ใบนั้นจะอยู่ที่ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็คือเคยไปดูเอาไว้แล้ว แล้วก็เป็นลวดลายเดียวกันกับลายโมโนแกรมที่ผมซื้อเป็นกระเป๋า tote มาเลย แต่ณสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับ <coughs> ผมก็คงไม่ได้มีการซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วนะครับ ก็เรียกว่าต้องมีการ plan เงินเอาไว้สำหรับอนาคต เพราะว่าด้วยสถานการณ์ของโควิดที่กำลังระบาดเนี่ย ผมคิดว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเนี่ยอย่างน้อยสัก หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ คงไม่ใช่แค่แบบ สาม เดือน หก เดือนนะ ผมว่าก็คงเป็นปีกว่าที่ทุกอย่างเนี่ยจะค่อยๆกลับมาสู่สภาพเดิมนะครับ วิธีการเดียวเลยที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยพัฒนาแล้วก็แก้ไขการระบาดได้เร็วที่สุดก็คือ หนึ่ง การมีวัคซีนนะครับ สอง ก็คือการมียาที่ใช้ในการรักษา ซึ่งทั้งวัคซีนแล้วก็ทั้งยาเนี่ยต้องใช้การผลิตที่มหาศาลมากนะครับ เพราะว่าจะต้องมีเพียงพอกับเรียกว่าคนไทยทั้งประเทศอะแล้วก็เพียงพอกับผู้คนทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบยากนะครับ ช่วงนี้ทุกคนก็ควรที่จะอยู่บ้าน stay home นะครับ เพื่อที่จะหน่วงเวลาของการแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ยให้ได้ยาวนานที่สุด เพื่อให้ได้มีการเตรียมอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ เตรียม สถานพยาบาลต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่ที่บ้าน แล้วก็ต้องล้างมือบ่อยๆ ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ แล้วก็ต้องใช้เงินอย่างประหยัดนะครับ เพราะว่าเจ้าของธุรกิจหลายๆที่เนี่ยนะครับก็ประสบปัญหาเหมือนๆกันนะครับ คนที่ทำงานแบบเป็นลูกจ้างรายวัน หรือว่าทำงานฟรีแลนซ์ตอนนี้เนี่ยหรือว่าวงการบันเทิงธุรกิจ entertainment นะครับ ก็ได้รับผลกระทบไปเหมือนๆกันนะ ก็ผมอยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ มีเพื่อนๆบอกว่าให้ทำเกี่ยวกับเรื่องของ financial คือการบริหารจัดการการเงินในช่วงนี้นะครับ ไว้มีโอกาสผมจะมาทำนะ แต่ช่วงนี้คือ เราก็ไม่รู้จะจัดการการเงินยังไงนะครับ นอกจากคนที่มีการวางแผนการเงินมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ก็บอกได้คำเดียวเลยว่าจะต้องใช้เงินเนี่ยอย่างประหยัดในช่วงนี้นะครับ แล้วก็วางแผนการใช้จ่ายว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องตัดไปนะครับ ไว้มีโอกาสจะมา มาแชร์ไอเดียของผมนะว่าเราจะผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปได้ยังไงนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะทำคลิปเล่าสู่กันฟังนะครับ เอาข้าวของต่างๆ มีเพื่อนๆเสนอว่าอยากให้ทำ Freitag นะ เดี๋ยวผมจะหยิบ Freitag มาเล่าเรื่องบ้าง หรือแม้แต่ น้ำหอมนะครับ หลายๆคนเห็นขวดนี้นะครับ เอ็ม เอฟ เค นะครับ เป็น Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ทุกคนในช่อง MARTINPHU เนี่ยตาดีมากๆครับ ก็เป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับ อาจจะได้ทำคอนเทนต์เล่าเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหอมบ้างนะครับว่าเออจริงๆเป็นกลิ่นที่ผมไม่ค่อยอยากจะรีวิวเลยนะครับ เพราะว่าพอรีวิวแล้วเนี่ยถ้าคนยิ่งใช้กันเยอะเนี่ยมันก็จะดูเกลอ นะครับเหมือน Creed Aventus เนี่ยขวดละเป็นหมื่นนะครับแต่ว่าผมไปที่ไหนเนี่ยเรียกว่าลูกคนรวยก็เยอะมากนะครับทุกคนก็ฉีดกลิ่นเป็น Creed Aventus กันหมดจริงๆแล้วก็ยังอยากให้น้ำหอมบางกลิ่นเนี่ยมีความ niche มีความเฉพาะกลุ่มนะครับก็แต่ยังไงเดี๋ยวว่าจะหยิบมาเล่าสู่กันฟังครับในเรื่องของน้ำหอมหรือว่าเพื่อนๆอยากจะให้ทำรีวิวอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเสนอมาได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีเวลาที่จะทำคอนเทนต์เนี่ยทุกวันวันนี้ก็เลยหยิบเอาเป็นกระเป๋ามูจิครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับดูเท่มีสไตล์ในราคาแบบหลักร้อยนะแล้วก็ยังใส่เข้ากับนาฬิกาเรือนที่ผมเคยรีวิวไปได้นะครับยังไงก็ยังอยู่เป็นเพื่อนกันเสมอครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ